ของกล้วยไม้ถ้าคนเขารักเขารักมากเลยนะพี่จูน
แล้วก็รักต้นไม้อะนะ
ใช่กล้วยไม้เขาปลูกมา ยี่สิบ ปีนะคะย้ำว่า ยี่สิบ ปีนะกล้วยไม้แดงมันหายไปโจรขโมยกล้วยไม้ค่ะ
อ๋อ ครับ
มาละ คนร้ายค่ะเฮ้ยเจาะจงมาขโมยกล้วยไม้แดงไปว่ารักกล้วยไม้เหมือนกันเหรอ มีราคาแน่ๆเลยอ่ะเขาเลี้ยงมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ เข้าใจความผูกพันเลยอ่ะหมาแมวอยู่กันสิบกว่าปียังผูกพันเลยอ่ะ มาแล้วค่ะตอนสองทุ่มคืนวันที่สิบห้ามกราคม ตำบลบัวงามประจันตคามปราจีนบุรีนะคะ เจ้าของกล้วยไม้แดงเป็นผู้หญิงนะคะชื่อว่าวชิราพรแสงจ้าเธอบอกว่าปลูกมา ยี่สิบ ปีแล้วจะรดน้ำวันเว้นวันเนี่ยแหละ รักมากนะอันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ใช่กล้วยไม้แดงนะคะแต่ว่ามีกล้วยไม้หลายชนิดที่เธอเลี้ยงอะค่ะ
อืม อืม
โดนขโมยไปเธอเองทำอะไรไม่ถูกย้อนดูกล้องก็เลยเห็นหัวขโมยค่ะน่าจะขโมยไปสองต้นใช้เวลานาทีเดียวเองค่ะ
ก็คือปกติเราจะมารดน้ำวันเว้นวันใช่ไหมคะแล้วพอดีวันที่สิบเจ็ดเรามารดน้ำครั้งแล้วมันก็ไม่เจอของ
ทีนี้ก็เลยขอดูกล้องของเทศบาลคนร้ายขับโตโยต้า มีรถขับนะจ๊ะ
อืม
แล้ว
ทะเบียนมองไม่เห็นแต่ว่าแจ้งความแล้วเรียบร้อย
มันเป็นกล้วยไม้ช้างแดงซึ่งเราอ่ะ
ตอนนี้เหลือแต่กล้วยไม้ช้างขาวเมื่อสักครู่ที่โชว์ให้ดูค่ะกลัวจะขโมยอีกก็เลยต้องไปเอาเข้าบ้านแล้วค่ะ
อืม
นะคะฝากโจรเลยเห็นก็เอามาคืนละกัน
อืม
นะคะแต่ว่าแจ้งความแล้วนะ